คุณดิเรกฤทธิ์นะครับซึ่งเป็นอดีตวุฒิสภากันแต่ว่ายังรักษาการอยู่นะครับ
น่ะ ค่ะ
ก็ออกมาห่วงว่าตอนนี้กกต.เนี่ยไม่ยอมตัดไฟฮั้วการเลือกสวครับอาจจะมีกระทบต่อการประกาศผลของการเลือกตั้งสวชุดใหม่นะครับด้านของสวสมชายเองก็ออกมาแฉว่ามีผู้สมัครหลายคนที่มีคุณสมบัติไม่ตรงกับกลุ่มสมัครครับ
ค่ะ
ขณะที่กกต.ครับวันนี้มีการเคาะนะฮะว่าจะใช้สถานที่ไหนเลือกสวระดับประเทศก็คือเลือกที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ
อ๋อในการเลือกระดับประเทศนะคะเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมที่กกต.บอกแล้วค่ะประกาศให้
ครับ
100,000 ถึง
1 ล้านสำหรับการที่มีคนแจ้งเบาะแสพบการทุจริตการเลือกตั้งสวนะครับ
1 ล้านบาทนะ ค่ะ ดิฉันว่าจะไปบอกให้คุณสมชายเนี่ยไปแจ้งต่อกกต.เถอะน่าจะได้หลายบาทนะคะเพราะว่าออกมาพูดทุกวันนะแล้วก็ถือว่าเป็นการ
ไป ครับ
ติงกันเสียงดังๆอะไรที่ไม่ชอบไม่ควรเราสามารถบอกกันได้ค่ะคุณดิเรกฤทธิ์นะคะเจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภาค่ะในฐานะนะคะสมาชิกกลุ่ม40ค่ะก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะต่อกรณีกระบวนการเลือกสวเนี่ยที่มีปัญหาว่าสจะมีการหัวการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะว่าเมื่อมีการเปิดประเด็นมาผ่านสื่อมวลชนเนี่ยตนเห็นด้วยที่ผู้เกี่ยวข้องและประชาชนเนี่ยต้องควรแจ้งเบาะแสนะให้กกต.ทำหน้าที่ตามกฎหมายค่ะซึ่งกระบวนการในการจัดตั้งการเลือกตั้งเนี่ยทำให้การเลือกผิดกฎหมายหรือไม่สุจริตเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ในการเลือกสวของรัฐธรรมนูญได้ค่ะ
ครับ ครับอย่างไรก็ดีนะครับก็มีตนกังวลนะครับว่าปัญหาการเลือกสวที่เป็นระบบการเลือกแบบลูกโซ่3ระดับเนี่ยหากมีผู้ทำผิดระดับอำเภอบางอำเภอมีการถูกตัดสิทธิ์แล้วไปเลือกระดับจังหวัดระดับประเทศหากไม่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับอาจทำให้เกิดการประกาศเลือกสวเนี่ยไม่เป็นไปตามกำหนดเวลาที่กกต.ระบุไว้วันที่2กรกฎาคมนี้นะครับโดยคุณดิเรกฤทธิ์กล่าวนะครับว่าผมเนี่ยสนับสนุนให้กกต.เร่งทำงานสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสหรือคนที่เกี่ยวข้องควรได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายครับการได้เป็นพยานซึ่งผมมองว่าหากกกต.ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้วจะทำให้ลดการบล็อกโหวตได้ทั้งนี้ครับการให้ข้อมูลหรือการตรวจสอบของสวเนี่ยคือถือเป็นไปด้วยการเขาเรียกว่าชอบตามรัฐธรรมนูญนะและควรเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่ควรเร่งแก้ไขครับและต่อมาเองครับท่านสมชายแสวงการนะครับสมาชิกวุฒิสภาครับมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับเรื่องการฮั้วเลือกตั้งสวโดยระบุนะครับว่ามีอีกหนึ่งตัวอย่างในหลายจังหวัดครับที่ผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยมีคุณสมบัติไม่ตรงตามกลุ่มที่สมัครและไม่มีประสบการณ์10 ปีในกลุ่มวิชาชีพนั้นครับจึงแปลกใจนะครับว่าประกาศผ่านเข้ารอบระดับอำเภอมาได้อย่างไรครับผม
ค่ะเช่นนะคะ1ผู้สมัครกลุ่ม8นะคะด้านสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรมผังเมืองสาธารณูปโภคอสังหาริมทรัพย์ทรัพยากรธรรมชาติพลังงานที่หลายอำเภอในจังหวัดเลยสงสัยว่ามีคุณสมบัติและประสบการณ์ด้านที่สมัครจริงหรือเปล่า เพราะหลายคนระบุอาชีพเกษตรกรค่ะ ก็2คือผู้สมัครกลุ่ม 16 ด้านศิลปะวัฒนธรรมดนตรี การแสดงบันเทิงนักกีฬาในหลายจังหวัดเช่น เพชรบุรีศรีสะเกษนะคะ บางคนระบุอาชีพทำนาเลี้ยงไก่ปลูกข้าวเกษตรกรก่อสร้างด้วย 3 ค่ะกลุ่ม 18 สื่อมวลชนนะคะ ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมที่จังหวัดสตูล บางคนระบุอาชีพขับรถแห่แบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะขอให้กกต.เข้าไปตรวจสอบให้ชัดเจนในทุกกลุ่มอำเภอ ถ้าอาชีพประสบการณ์และคุณสมบัติไม่ตรงตามที่ประกาศกกต.ก็ควรจะมีการตัดสิทธิ์ก่อนถึงการโหวตระดับอำเภอค่ะ เพราะเท่ากับเป็นการปล่อยให้เรื่องเนี่ยมันผิดบานปลายนะ และผู้สมัครเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ติดคุกสูงสุดได้ถึง 10 ปีเลยค่ะ ทั้งนี้รายงานจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ มีการระบุว่าตามปฏิทินการเลือกสวในวันที่ 4 มิถุนายน คือวันนะคะประกาศกำหนดสถานที่เลือกสวทั้งระดับอำเภอจังหวัดและประเทศ เช่น การเลือกระดับอำเภอในกรุงเทพที่จะมีการเลือกในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ เขตหลักสี่ที่ใช้เป็นห้องประชุมนะคะของสโมสรตำรวจ หรือการเลือกสวของสำนักงานเขตบางเขน ใช้พื้นที่ศูนย์กีฬารามอินทราบางเขนค่ะ ส่วนการเลือกระดับจังหวัดของกรุงเทพจะมีการเลือกในวันที่ 16 มิถุนายนนี้ ใช้สถานที่นะคะโรงแรมเซ็นทาราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ขณะที่การเลือกตั้งระดับประเทศในวันที่ 26 มิถุนายน ใช้อาคารศูนย์การประชุม Impact Forum อาคาร 4 เมืองทองธานีนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ครับนั่นก็คือเป็นกำหนดสถานที่ของทางกกต.ที่มีการแจ้งการเลือกตั้งสวนะครับแต่ว่าเฝ้าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีการเกี่ยวโยงเรื่องของการเลือกระดับ3ลูกโซ่ที่บอกนะฮะถ้าผิดเนี่ยขั้นที่1เนี่ยมันก็จะผิดขั้นที่2ขั้นที่3ด้วยแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่านี่ดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าปวดหัวสำหรับ
ค่ะ อันเนี้ย
คนจัดเลือกตั้งอย่างกกต.มาก
เรื่องขบวนการแต่ไอ้ตัวบุคคลที่จะผิดเนี่ยคุณไปผิดกฎหมายด้วยนะ
ครับ
อันเนี้ยน่าเป็นห่วง บางคนอาจจะ
ครับ ไม่รู้เท่าไม่ถึงการด้วย
รู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็แบบเขาไม่ได้คิดทุจริตอะแต่บางทีเขาก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ตกลงแล้วไอ้คุณสมบัติอันเนี้ยมันครอบจักรวาลเกินไปหรือเปล่ากกต.ขาช่วยผู้สมัครคนเหล่านี้ด้วยนะหรือบางคนที่เขาตั้งใจหัวค่ะ
ครับ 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 ครับ
แกะให้ออกค่ะ แล้วก็ลงโทษไปเลย จะได้ไม่ต้องมาบานปลายนะ ต้องมาลั่งเลือกอะไรทีหลังอะไรยังไงค่ะ